GR Sport รถใหม่1.4 ล้านแต่วันนี้จัดไป 699,000 บังมัดจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ในคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าถือว่าคุ้มค่าและคุ้มค่านะฮะวันนี้นะฮะสายออฟโรดนะฮะหรือว่าสายกระบะไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับเจ้า TOYOTA REVO 2.4 PRERUNNER ปี 2020 วันนี้ทางร้านบังมัดจัดให้กับชุดแต่ง GR รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ ไม่ว่าจะเป็นแม็ก ไม่ว่าจะเป็นยาง ไม่ว่าจะเป็น sport bar นะฮะหรือภายในก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าช่วงล่างก็ตาม วันนี้บังมัดจัดให้ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูกันนะฮะว่ามันคืออะไรนะ ที่บอกว่า GR Sport นะฮะวันนี้บังมัดจัดให้ในคลิปนี้เลยนะ เอาชุดแต่ง GR Sport มาใส่กับเจ้าคันนี้นะฮะเบิกให้ใหม่เลยนะ อะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า GR Sport แบบนี้นะฮะ เบิกมือหนึ่งให้เลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปี 2023 มาพร้อมกับไฟ daytime วันนี้ก็เบิกให้ใหม่นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เอาให้เหมือนที่สุด จะได้รู้ว่า GR Sport นะฮะ เรามาดูต่อกันด้านล่างนะ มันต้องมีมานะ กันแข้งนะ ต้องบอกก่อนว่าตรงรุ่นของเจ้ารีโวเลยนะ สายลุยไม่ควรพลาดนะฮะใครที่จะออฟโรดมันก็ได้นะกันเครื่องไม่ให้กระแทกหรืออะไรก็แต่มันสามารถช่วยซับระบบความปลอดภัยไม่ให้เครื่องแตกถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้าคันแข็งคันนี้นะ เรามาต่อกันด้านข้างกันบ้างนะฮะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะซุ้มล้อต้องมาจากพี่จ๋า6 นิ้วตีโป่งแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับแม็กโอเอซิสด้านในลายเขากวางดำหน้าเงานะ เบิกให้ใหม่เลยยกชุดแม็กยางรอบเป็นแสนแล้วจ้ะพี่จ๋าต้องบอกก่อนว่ายกเพิ่มให้อีก 2 นิ้วนะฮะด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านข้างนะฮะกระจกโอ้โหนะครับเป็นกระจกเดิมๆมาพร้อมกับไฟเลี้ยวจากศูนย์โตโยต้ายังไงอย่างนั้นนะฮะ กันศาสตร์นะฮะใส่ให้เลยนะตัดด้วยเคฟล่าหล่อๆแบบนี้ทั้ง 4 บาน เบิกให้ใหม่ยกชุด ด้านข้างนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะฮะคันนี้เป็นสีเทานะฮะตรงเล่มเลย มาพร้อมกับสติกเกอร์ดำแดงลาย GR Sport หล่อๆยังไงอย่างนั้น รับประกันเลยนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หนักแต่อย่างใดเสา A สาย B มาจากศูนย์โรงงานยังไงก็อย่างนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าบันไดของเดิมจากศูนย์โตต้านะจ๊ะพี่จ๋าได้ของเดิมเลยวันนี้เราเอา Prerunner มาแต่งชุดแต่ง GR Sport ในคลิปนี้ถือว่าคุ้มค่าและคุ้มค่างส่วนด้านหลังนะฮะยกสูงให้อีก 2 นิ้วเหมือนกันนะฮะหน้าหลังเท่ากันเลย 2 นิ้วนะ ความสูงแค่นี้ก็พอแล้วนะ เอาแค่นี้พออย่าไปสูงมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะน่ากลัวกันไป sport bar เบิกให้ใหม่ ไฟท้ายปี 2023 หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะกล้องมองหลังจากศูนย์โตต้าบันไดหลังก็ของเดิมจากศูนย์โตต้าด้านท้ายนะ ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใด liner กิ๊บกิ๊บแบบนี้พร้อมใช้งานไม่มีรอยบรรทุกหนักนะใครที่สนใจนะ ในคลิปนี้ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปต่อภายในนะฮะว่ามันจะเนี้ยบแค่ไหนสำหรับเจ้า Toyota Revo ชุดแต่ง GR Sport รอบคัน เรามาต่อภายในนะฮะสำหรับเจ้า Revo 2.4 Prerunner คันนี้นะฮะเรามาเริ่มจากแผงประตูกันเลยนะฮะมาพร้อมกับสีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานนะฮะกระจกพับไฟฟ้านะฮะต้องบอกก่อนว่าถือว่าสวยมากพวงมาลัยนะฮะหุ้มด้วยหนังนะฮะมาพร้อมกับ multifunction นะฮะก็ดูคอนโซลหน้านะฮะยังไม่เคยผ่านการใช้งานในเรื่องของ Airbag นะจ๊ะก็ขึ้นรูปด้วยหนัง ABS แบบนี้นะตัดด้วยด้ายดำแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะจอ Android 10 นิ้วนะก็สามารถรองรับนะฮะในเรื่องของ iOS Android ได้สบายนะจ๊ะพี่จ๋าก็กล้องถอยหลังก็มีมาให้นะฮะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะแอร์นะฮะก็เป็นแอร์มือหมุนแบบนี้ก็ถือว่าโอเคคอนโซลเกียร์ก็ยังเนี้ยบนะฮะตัวเบาะหนังนะฮะเป็นลาย GR นะฮะให้มันตรงกับสเปคภายนอกดำนะฮะตัดด้วยแดงแบบนี้นะเป็น two-tone ของ GR Sport เขาเลยนะฮะในเรื่องของฝ้าหลังคานะฮะก็ถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากนะฮะไฟเก๋งก็ใช้ได้ปกตินะฮะต้องบอกก่อนว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยย่นตกท้องช้างไม่มีขุยไม่มีขนพร้อมใช้งานเลยจ้ะพี่จ๋าในเรื่องของตัวแอร์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเย็นเจี๊ยบนะฮะหนาวแล้วหนาวอีกนะฮะสำหรับปีนี้เดือนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะใครที่กำลังมองหารถกระบะชุดแต่ง GR Sport รอบคันนะฮะที่พร้อมใช้งานไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วเอาไปผ่อนอย่างเดียวต้องคันนี้เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะที่แต่งออปชั่นครบแล้วนะฮะแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นต้องบอกก่อนว่าวันนี้ทางร้านไม่ได้แต่งเครื่องแต่งเกียร์ให้แต่จัดสรรให้พิเศษนะฮะเอาแค่ความสวยพอเอาทรงพอนะฮะไม่เอาซิ่งนะฮะใครที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบังมัดลองให้เลย ที่การที่ลองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้บังมัดอยากจะให้ลูกค้าออกไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไป maintenance เพิ่ม ไปลองช่วงล่างในเรื่องของลูกหมากในเรื่องของปีกนกนะฮะกันโคลงนะฮะเป็นยังไงนะฮะเกียร์สะดุดไหมนะฮะ เพราะว่าวันนี้ทางร้านเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ไปเนี่ย เอาไปพร้อมใช้งานไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะฮะเดี๋ยวลองไปลองบนถนนใหญ่กันเลยนะว่าคันนี้ มันต้องแก้ไขอะไรบ้างหรือว่าไม่ต้องแก้ไข เดี๋ยวเราไปดูกันก็ถือว่าใส่ล้อขอบ20มานะฮะ อันนี้ก็คือเลี้ยวไม่ติดแล้วนะเพราะบางทีถ้าเป็นล้อแต่งมาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยบางทีมันอาจจะติดนะฮะบางทียางเยิงหรืออะไรจะไปขุดบางโคลนแต่วันนี้ทางร้านจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อัตราการเปลี่ยนเกียร์นะฮะ 3,400 รอบต่อนาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใส่ล้อ 20 แล้วเนี่ย มันจะตอบสนองไหมนะฮะก็ถือว่าโอเคนะ smooth นะฮะเปลี่ยนเกียร์ได้คล่องตัวนะในเรื่องของล้อยางหรืออะไรก็แต่ อันนี้อาจจะไปถ่วงล้อกันนิดนึงอันนี้เราคุยกันตามตรงต้องไปถ่วงล้อหรือว่าตั้งส่วนกันนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งแต่งล้อมาอะไรมานะฮะแต่ในเรื่องของช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นลูกหมากนะฮะในเรื่องของปีกนก กันโคลงหรืออะไรแล้วแต่ พร้อมใช้งานจากพี่จ๋าในคลิปนี้เลยชุดแต่งพร้อมเกียร์พร้อมเครื่องพร้อมเหลือแต่ลูกค้าอย่างเดียวนะใครที่จะจับจองมาได้เลยนะฮะที่สาขาบางบัวทองมาลอง test drive กันกับเจ้ารีโวปี 2020 ชุดแต่ง GR Sport แบบนี้หล่อๆ เป็นไงกันบ้างครับผมวันนี้บังมัดจัดให้นะฮะไป test drive กันมาแล้วก็ถือว่านะฮะในการอัตราการเปลี่ยนรอบนะฮะ 3,400 รอบต่อนาทีก็ถือว่าชัดเจนนะฮะเกียร์ 6 speed แรงม้า 150 กับเจ้า 2.4 Revo คันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะฮะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะฮะรถเดิมๆนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงไม่ว่าจะเป็นน็อตคาน LR ซ้ายขวาแผ่นเพจตรงดิกก็ถือว่าสะอาดสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์นะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะฮะเป็นเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะกำลังแรงม้า 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร วันนี้นะฮะลูกค้าท่านใดอยากจะได้รีโวแบบนี้นะฮะกับชุดแต่ง GR Sport รอบคันแบบนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะต้องบอกก่อนว่ารถใหม่1.4 ล้านแต่วันนี้เราเอา Toyota REVO 2.4 Gear Auto Prerunner ปี 2020 วันนี้บังมัดจัดให้หล่อๆเลย 699,000 บังมัดจัดให้